Intro Yo bro มาแล้ว วันนี้สาว สาวเอ่อสาวเกาหลี ไม่ใช่สาวเกาหลีดิเอ่อเป็นสาวติ่งเกาหลี สาวติ่งเกาหลีแล้วก็แบบว่าสาวผมทอง น่ารักน่ารักเอ่อสาวคนใต้สาวสาวใต้ สาวใต้ติ่งเกาหลี แล้วก็อีกคนนึงใครนะ สาวแบบว่า ไอคนเนี้ย คนเนี้ยแบบว่าบอกเลย คือเดาทางไม่ออกเลยจริงๆคนเนี้ย ก็คือแบบว่า ชงมุกสองบาทสามบาทอะคนนี้น่าจะแบบสาวอารมณ์ดีแล้วกันโอเคนะ ใครที่มึงเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดลงกดไลค์กดแชร์ กด subscribe หน่อย โอเคนะ กดหรือยัง ถ้ากดแล้วนะ ไปดูนะ Azar จีบสาวหนึ่งสองสามไป เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรบนหัว Happy New Year
ผีหรือเปล่า อ๋ออืม
เธอก็สวยอ่ะ เธออยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
ล่ออยู่
แล้วอยู่ อ่ะใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
แล้ว ไม่มีไม่มี เธอตาฝาดแล้วแหละ
อ่ะแล้วใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
เราอยู่คนเดียว เธอจะบอกว่าเป็นผีใช่ไหมหรือยังไง
เอาจริงปะเนี่ย
จริงไหมเราอยู่คนเดียว
จริงอ่ะ
จริง
แล้วมือใครอยู่ข้างหลัง
ทำไมอ่ะ ก็บอกว่าเราอยู่คนเดียว น่าจะเป็นผีแหละ ถ้าเธอเห็นคนอื่นอ่ะ คงเป็นผีสถานเดียวแหละ เพราะเราอยู่คนเดียว
เหรอ
ใช่ เธออยู่กันกี่คนเนี่ย
อยู่สองคน
อยู่กับแฟนนะเปล่า
เห็นปะ เพื่อนเราอยู่ข้างหลัง
อ๋อ เนี่ยนะชุดขาวผมยาวๆปิดหน้าปิดตาเลือดเลอะๆเหรอ
ไม่ชุดดำผมสั้น
เอาเหรอ ตรงข้ามหมดเลย <laughs> อยู่เป็นนะเนี่ย เธออยู่เป็นนะเนี่ย เธออยู่เป็นนะเนี่ย
ใช่อยู่เป็นถ้าอยู่ไม่เป็นก็ไม่อยู่หรอก
ก็ตายใช่ อะไรเนี่ย เธออายุเท่าไหร่เนี่ย
เท่าเมื่อวาน
เท่าเมื่อวาน อ๋อ เมื่อวานไม่ใช่วันเกิดนี่ใช่ปะล่ะ มันก็เลยเท่าเดิม
ใช่
เธอบางทีมันเยอะไปมันก็ไม่ดีนะ เยอะไปมันก็ไม่ดีนะ เธออายุเท่าไหร่
เหรอ
เธออายุเท่าไหร่
ถ้าเยอะไปไม่ดีก็สามขวบ
สามขวบ
อืม
ครับ
ครับ
เอางี้ คำถามที่เราจะถามต่อต่อไปเนี่ย เธอคงจะตอบแบบว่า อ้อนบาทายใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ครับผม แล้วเราต้องรับมือยังไงดีเนี่ย
ก็ถ้าโยนไปก็รับปกติเลย
อ๋อ หม่งไม่ได้เหรอเนี่ยหม่งอ่ะหม่งเข้าประตูอ่ะ
มงได้จะปวดหัวปะล่ะเนี่ยแสกกลางเนี่ยปวดหัวเนี่ย
อ๋อเธอก็แฝกกลางนี่
ไม่เราปัดเป๋เราปัดเป๋
ไม่ เราใช้ตรงกลาง
แสกกลางโดนเทปัดเป๋จะเหลืออะไร
ใช่ครับโอ้ยถามจริงเพื่อนเธอเคยแบบว่าหงุดหงิดกันเรื่องมุกจางๆพวกนี้ไหมเนี่ย
ห้าบาทสิบบาทก็เล่น
หรอเราว่าไม่ถึงมั้งน่าจะไม่ถึงบาทหรอก
เอาไม่ถึงบาทเหรอ
ใช
น่าจะไม่
่
บาทเธออะ
อะไรนะ
เธอน่าจะไม่เต็มบาท
เราไม่เต็มบาท
อืม
แล้วไงอ่ะ
อืม
อ้าวไม่ต่อคิดว่าจะเล่นมุกต่อไง อุตส่าห์เว้นจังหวะให้
ที่ไม่ทัน
คิดไม่ทันเธอมีแฟนยังเนี่ยเธอมีแฟนยังเนี่ย
เนี่ยแฟนเรา
เล่นอะไรอ่ะเนี่ยอันนี้รอบนี้เล่นอะไรอ่ะ อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มี
สารอฟัง หรอ เธอคบผู้หญิงเหรอ
เออคบก็แหละคบแหละ
คบก็ได้อ๋อทำไมเธอเราแบบว่ามันอยู่
อืม
แต่ละคนใช่ไหมว่า หน้าไหนมาถามอ่ะถ้าหล่อกว่านี้อะเธอก็จะบอกว่าโสดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ตอนนี้ก็โสดอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไม่โสดละ
พรุ่งนี้ก็ไม่โสดเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยหรือยังไง
โสด อี
อ๋อวันนี้เปิดแอร์พรุ่งนี้เปิดพัดลมเพราะว่าวันนี้ร้อนพรุ่งนี้หนาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
พรุ่งนี้ แฟนเอ้ยเปิดพัดลมก็เลยมีแฟนเนี่ย
ล่ะ ครับ
แค่นี้ ผู้หญิงมันตีคอมอ่ะ
เธอ เอ่อยกช้างมาเหรอเนี่ยหรือยังไง
ทำไมหรอ
ก็ยกช้างโอ้โหชงมาอย่างนี้เลยเหรอ
อืมทำไมหรอ
เธอดูแบบว่า เวิ้งเวิ้งเมาเมาไงไม่รู้อ่ะเหมือน
อ๋อ
ตกค้างจากเมื่อวานอะไรเงี้ย
เมื่อวานอยู่บ่อย
เรายกโชจู
อ๋อโชจู อ๋อ อย่ากินเยอะนะเธอเราเป็นห่วงนะ
หรอ
ใช
เธอเล่น่ หรอถึงเป็นห่วงอะ
เล่นอะไรนะหนังยาง
เธออ้วนเธออ้วน
เธออ้วนเหรอเธอถึงเป็นห่วงอะ
ไม่เราไม่ได้อ้วนเราผอมเราจูนม้ามาอะไรเนี่ยเธอเธอจะให้เข้าล็อกไหนเนี่ย อ้าว เธอ ถามจริงเพื่อนเธอแบบว่าตังหงิดบ้างไหมเนี่ย
เลิกคบแล้วล่าสุด
เพื่อนจะเลิกคบแล้วล่าสุด
เอา เธอจะ go to sleep กี่โมงเนี่ย
ก็เท่าเมื่อวานก็แหละ
เท่าเมื่อวานเมื่อวานกี่โมงอะเมื่อวานอะ
ตีห้าไป
ตีห้า อืมเธอมีสเปคไหมสเปคผู้ชายน่ะสเปคผู้ชาย
สเปคเหรอ
อ่ะฮะ
สเปคต้องแบบว่า มีเดียมแร
อันนั้นมันสเต็กเธออันนั้นมันสเต็ก เอาจริงนะ คุยกับเธอเนี่ยมันคาดเดาไม่ได้เลยจริงๆนะเอาจริง
หาใส่
บางทีก็คาดเดาได้แบบว่าโอ้ช่างแม่งเหอะ
ไม่ใส่ยังไง
เธอไปไหนอะเธอไปไหนอะเราใจขาดได้เลยเนี่ยถ้าเธอหนีเราเนี่ย
อุ้ยทำไมหน้ากูเศร้า จีบแฟนเราเหรอ
เราไม่ได้จีบแฟนเธอ
จีบแฟนเราเหรอทำไมไม่เห็น
เราจะทำให้แฟนเธอมาหลงรักเราเราไม่จีบหรอก
ครับ
กูตามเขาไม่ทันเลยอะ อายุเท่าไหร่
ไม่ เธอตามเพื่อนเธอทันเธอต้องตามเราทันแหละ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
เรายี่ห้าแล้วยี่ห้า
ถ้าเมื่อวานตบนะ <laughs> ถ้าเมื่อวาน
เธอจะตบเราทำไมเธอไม่ตบเพื่อนเรา เอ้ยไม่ใช่เธอจะตบเราทำไมเธอไม่ตบเพื่อนเธอ
กูว่า
เรา
ไปแล้วแหละ
ยกช้างมาปะเนี่ย
ข้างๆนี่คือทั้งลังเลย
เธอยกอะไรนะโซจูเหรอโซจูกับเพื่อนเธอปะเนี่ย
ไม่เราไม่กินแอลกอฮอล์
ล่ะกินอะไรอ่ะ
อืม กินอะไร
โอ้โหเธอจบแล้วจบแล้วชงขนาดนี้ไม่ได้จบแล้ว
เหล้าขาวเพื่อนเราอะ
เออเหล้าขาวเห็นไหมเอาเพื่อนเธอมาคุยดีกว่า ทำไมอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำอะไรอะเพื่อนเธอทำอะไรน่ะ
ทำอะไรก็ได้โตแล้ว
เธอเธอชงชงเหล้าขาวเหรอเนี่ย เฮ้ย ติ่งเกาหลีเหรอ ฮะ ชิบหายแล้วเธอเราไม่ได้ยินเสียงเธออ่ะ
เออได้ยินหนูปะคะ
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วไปทำอะไรมาเมื่อกี้มันไม่ได้ยิน
โอเคโอเค คุณที่ติ่งเกาหลีหรือเปล่าคะ
เราอะเหรอ
ใช่ค่ะ
เปล่าเราเป็นเอ่อแรปเปอร์แรปเปอร์
หนูขอสักเพลงได้ไหมคะ
ใช่ ขอเพลงเลยเหรอ
เออ
เอ่อ ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
ขอตังค์ใคร หนูชอบสีห้องคุณพี่มากเลยผมไลค์ให้
แต่เราชอบสีผมเธอมากเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ มันดูแบบว่า บอกไงดีวะมันดูเป็นสไตล์อ่ะ
จริงเหรอเขาก็ทำกันเยอะนะทรงเนี้ยมันมันเป็นไฮไลท์ข้างหลัง
ใช่แต่เธอทำแล้วเธอน่ารักกว่าคนอื่นไงเราก็เลยแบบว่าชอบ
ฮะ ฮะผมครับผมครับ
เธอดูแบบว่า อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
จริงเหรอคุณพี่
ใช่ เธออยู่กับใครเนี่ย
อันนี้อยู่ในห้องคนเดียวครับผม
อ๋อแสดงว่าอยู่บ้านกับพ่อแม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ เธออายุเท่าไหร่เนี่ย
ให้คุณพี่ทาย
สิบแปด
ยี่สิบ
หน้าโคตรเด็กอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
แล้วคุณพี่อายุเท่าไหร่
เราอายุยี่สิบห้า
คุณพี่หน้าเด็กกว่าหนูอีกรู้ปะ
ก็สมควรแล้วแหละเราจริงๆเราสิบแปด
อ้าว
ก็เห็นเธอเรียกพี่ไงเธอจะได้ไม่น่าแหก
เราก็นึกว่าเอออายุแบบ
คือ
ใกล้ๆกันอะไรอย่างนี้
ก็สิบแปดไงสิบแปดเธอเป็นคนแรกเลยที่เธอบอกว่าเราหน้าเด็กเนี่ย
จริงเหรอไม่เรานึกแบบว่า
ใช่ตั้ง
มันรับกับหน้าไงใช่ปะวะใช่แหละเออ
ตั้งแต่เราแฝกกลางมาเราอายุน้อยลงมากเลย
ทรงผมนายอะ จริงเหรอมันมันเข้ากับนายจริงๆนะเว้ย
ใช่แฝกกลางเนี่ยนะ
แสกกลาง
เอาจริงนะ ถ้าใครได้เธอเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนนะ ชีวิตจะแบบเจริญขึ้นเยอะแบบว่าไม่มีทางคิดสั้นแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ก็เธอดูพูดอวยๆไงไม่รู้อ่ะ
<laughs> เฮ้ยนาย
คนอื่น คนอื่นเขาไม่ได้พูดขนาดนี้ไง
นายพูดว่าเราตอแหลเลยก็ได้นะเอาจริง
เราไม่ได้บอกว่าเธอตอแหลเธอเป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจได้
ที่ปรึกษาโอ
ใช่
โอเคนาย
ใช่
เขาชอบเลยวะ
เราก็ชอบเหมือนกันอ่ะแต่เธอน่าจะแบบอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยชอบสีห้องนายมากเลยอ่ะ
เธอ ล่ะ
อืม
แลกกับสีผมไหมล่ะ
เอาไปทำไหมล่ะเออ
ไปทำหมอ
อืม
อืม อยากได้แบบเธอเลยอ่ะเธอก็ต้องบอกช่างให้เราแล้วกันนะงั้นอะ
บอกนี่ไงบอกเขาอันนี้เราย้อมเองเว้ย
เอาเหรอ
ใช่มันกัดสีผมกับเพื่อน
มันเข้ามันเข้ากับหน้าเธอไงถ้าเราทำปุ๊บเราน่าจะเป็นแบบว่าประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
ไม่เราต้องหาสไตล์ที่เราชอบเว้ยแล้วเราต้องแบบมั่นๆหน่อยเราถึงจะโอเคใช่ปะ
ต้องมั่นใจใช่ไหม
ใช่ต้องมั่นใจเว้ย
อ๋อ เธอมีแฟนยังเนี่ย
ยังครับ
ยังมีคนมาจีบบ้างไหม
ก็มีแต่แบบไม่ได้ไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรก็คือเรายังไม่อยากมีใช่ไหมหรือว่ามันไม่ถูกใจ
อืม เพิ่งโดนเทมาดีกว่า
เพิ่งโดนเทใครมันโง่เทเธอวะเนี่ยเอาจริง ไอ้นั่นมันน่าจะโง่มากเลยที่ทิ้งเธออะ
เฮ้ยเขาหายไปเลยหาย
หายไปเลยก็คือก่อนหน้านี้เป็นแฟนใช่ไหมหรือว่าเป็นคนคุยหรือยังไง
แบบคนคุยใช่ใช่แบบคุยคุยกันอยู่เลยอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อ๋อคิดว่าแฟนคิดว่าแฟน
ไม่ไม่ไม่
รับสมัครไหมอ่ะรับสมัครไหมอ่ะ
ยังก่อนดีกว่ากำลัง
ยังเหรอ ก็ไม่เชิงรับสมัครหรอกก็แบบว่าคุยกันไปเรื่อยๆก่อนอ่ะสองสามปีค่อยคบกันก็ได้
อืม โหขายเก่ง
ใช่ ก็ไม่ได้ขายหรอกก็แบบว่า คนเราก็ต้องปรับทำความเข้าใจกันไงส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เวลาแหละ
คือ คือ
คุยกันอาทิตย์สองอาทิตย์คบกันเลยมันไม่ได้
อืม มันเร็วไป
ใช่ มันก็ต้องแบบคุยกันยาวๆจะได้รักกันยาวๆไง
อืม
ใช่
มาว่ะมาว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เราก็ชอบเกาหลีเหมือนกันนะเว้ยเธอ
จริงเหรอเข้าวงอะไรอ่ะ
ชอบไอเนี้ยวงวง บี เอ็น เค อ่ะเธอ บี เอ็น เค อ่ะเราโคตรชอบเลย
นั่นมันญี่ปุ่น
เกาหลี
บ้ามันไม่ใช่โว้ย
ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ญี่ปุ่นเกาหลีไม่ใช่ญี่ปุ่น
นายนายโลกนะนายโลกนะโลกนะ
เราไม่ได้โลกเอาจริงโอนิกิริอะเธอเธอไม่เคยฟังเหรอ
ว่า นั่นมันโอนิกิริมันของญี่ปุ่นโว้ย
เกาหลีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ที่ใส่ชุดแบบว่าเต้นอะกระโปรงบานๆโอนิกิริน่ะ
ตื้อดื้อตื้อดื้อ ตื้อดื้อตื้อดื้อใช่ปะ
คุกกี้เสียงทายอะ
ใช่อันนั้นมันเป็นของของของญี่ปุ่นเธอ ต้องใจเย็นๆก่อน
เราชอบไอ้นี่แล้วกันอ่า รถไฟฟ้า บี ที เอส อะ
เฮ้ย เราไม่ได้ชอบวงนี้แต่ว่าแต่เราก็ฟังเพลงนะ
ล่ะเธอชอบอะไรอะชอบวงอะไรอะ
ใช่ ชอบ Seventeen แล้วก็แบ็คพิง
อ๋อแบ็คแบ็คพิงคือเกาหลีใช่ไหมแบ็คพิงอะ
ใช่ใช่ใช่แบ็คพิง เคยฟังว่าเคยฟังว่า
อะไรนะ
เคยฟังไหม
How you like that
อ้าวมาว่ะนายตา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 
เราเคยฟังอยู่เธอเธอเธออยากแวะมานี่บ้างไหมอ่ะแวะอะไรอ่ะมาลูกทุ่งหมอลำอะไรเงี้ยรถแห่อะไรเงี้ย
ยังก่อนยังยัง
ยังเหรอแรปเปอร์แรปเปอร์แรปเปอร์
ยัง แรปเปอร์เฮ้ยช่วงนี้ก็ฟังอยู่ใครแล้วนะอะไรนะอยากใส่ Converse แล้วไปเตะหน้ามึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อะไรนะ Your Boy ที เจ
ใช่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 
อ๋อชอบเหรอชอบ
เพลงกวนตีนดี
ชอบเถื่อนๆแล้วน่ะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาชอบฟังเพลงรักๆเขาไม่ฟังเพลงเถื่อนๆไงเมื่อกี้เธอบอกเพลงแบบว่าจะไปเตะหน้ามึงอะไรเงี้ย
เออก็ฟังเพลงรักๆแต่แบบไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังเพลง
อืม
ไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยฟังเท่าไหร่
เธอว่าอะไรเธอจะว่าอะไรเมื่อกี้
เราถามว่านายทำอะไรอยู่ใช่
เราก็คุยกับเธอเนี่ยแหละแล้วเราก็เลื่อน Facebook ไปด้วยเนี่ยดู ไปเรื่อยไม่มีใครคุยด้วยอ่ะเราเพิ่งจะได้คุยกับเธอคนแรกเนี่ย
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่มีแต่คนปัดเราอ่ะไม่รู้ทำไมสงสัยแสกกลางมันบาดใจเกินไป
ทำไมวะ ไม่นะคุยสนุกนะเอาจริง
หรอเธอก็คุยสนุกเหมือนกันแหละ
ปีจริงเปล่า
จริง เนี่ยเราก็เพิ่งได้คุยกับเธอเนี่ยเราเห็นเธอคุยสนุกเราก็เลยอยู่ต่อเลย
จริงอยู่ต่อเลยได้ไหม
ใช่ อ่าสิงโตสิงสิงโตสิงโตอ่าตรุษจีนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิงโตนำโชค
เฮ้ยไม่ใช่ถามพาม เออนายจัดฟันมากี่ปีแล้วหรอ
เราเอาจริงนะเธอเราดัดมาห้าร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ เราดัดมาห้าร้อย
ห้าร้อยปี
ห้าร้อยบาท
ฮาว
ใช่เอาอันนี้คือเชื่อไหมเนี่ย
ไม่เอาจริงๆดัดบัตรมากี่ปีแล้วหรอ
ดัดมา ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
สองปี
สองปี
ใช่ เราดัดมาห้าร้อยเนี่ยเธอเชื่อไหมเนี่ย
ป้าจัดมาห้าร้อยทำไมล่ะ
ก็เราไม่มีตังค์ไงเราอยากแบบว่าเป็นหนุ่มแฟชั่นที่แบบว่าฟันเหล็กอะไรเงี้ย
อย่าไปหาทำเดี๋ยวก็เสียเป็นแสนหรอก
เอาเชื่อเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เรารู้ว่านายไม่ทำหรอก
เราพูดเล่น เราทำมาแล้วเนี่ยเราทำมาแล้ว
บ้า
เอ้า
อย่ามาหลอกอย่ามาแกล้ง
เราไปไอ้นี่ไงไปดีลงานกับหมอมาแบบว่าเคลียร์ช่องปากก็เป็นหมื่นอ่ะเราก็เลยแบบเอ้ยดัดห้าร้อยดีกว่ารอบเดียวจบ
บ้า อย่าไปหาทำ
เธออยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
เราอะอยู่สงขลา
สงขลา
หาดใหญ่
หาดใหญ่ไม่เคยไป
yes นั่นแหละ
หาดใหญ่นี่คือทะเลใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ไม่แต่หาดใหญ่มันแบบเป็นในเมืองมากกว่า แบบเมืองเมืองอะไรเงี้ยเราฝั่งสงขลามันก็แบบ
อ๋อ
ติดทะเลใช่
คนใต้เหรอเนี่ย
ใช่ใช่คนใต้
อะไรนะแหล่งใต้อะแหล่งใต้
แหล่งใต้ได้ก่อเอ้ย
เฮ้ยอะไรอันนั้นมันเหนือไม่ใช่เหรอเนี่ย
แหล่งใต้ได้ก่อ
มุกก็เนี่ยมุกก็เนี่ยตลกก็เนี่ยเราเนี่ยตลกนะเนี่ย
มุกมุกมันเป็นมุกเลยบ้า เราพูดใต้ชับเปรีย
หน้าเธอเหมือนไอ้นี่นะเว้ยแล้วว่าหน้าเธอเหมือนคนภาคเหนือมากกว่า
อะไร จริงเหรอ
ใช่เธอไม่ได้เป็นคนภาคเหนือเหรอ
พ่อพ่อเราเป็นพ่อเราเป็นคนภาคอีสาน
อ่ะฮะ แต่หน้าเธอเหนือมากเลยตอนเนี้ยเหนือกว่านางฟ้าอีก
จริงเหรอเหนือเหรอ นี่มาว่ะมีคนทักว่าหน้าไม่ใต้แล้ว
อ้าวจริงเหรอ ตาบอดว่ะไอ้พวกนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่ปกติทักว่าเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งอะไรอ่ะ
อ้าวจริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเราขอโทษทีเราไม่น่าตัดมุกไปทิ้งเลยว่ะอ่ะคิดไม่ออกแล้วว่ะ
ใช่ ครึ่งอะไรครึ่งอะไร โอ้เธอเราอุตส่าห์คาดหวังเมื่อกี้
ช่างมาเถอะ ข้ามไปเถอะมุกนี้มันไม่แบบมันไม่สนุกหรอก มันไม่ทำให้นายฮาได้อะ
อ้าว เธอเธอมีนี่ไหมสเปคผู้ชายไหมสเปคผู้ชายที่ชอบน่ะ
เซ็กผู้ชายเหรอ
รูปข้างหลังไหมเนี่ยต้องรูปข้างหลังไหมเนี่ย
อ่า
จบแล้ว
มันก็ไม่ได้หล่อประมาณนี้หรอกไม่งั้นก็ไม่มีผัวกันพอดีนาย
เอ้ยเธอมีโอกาส
สาธุแม่เจ้า
เอาจริงๆเดี๋ยวเราเนี่ยเราว่าเราจะไปเกาหลีเนี่ยเธอ
เอาจริงๆไปดิไปศัลยกรรมพร้อมเราปะล่ะ
ใช่เราจะไปศัลยกรรมให้รูปเหมือนในคนข้างหลังไงเธอจะได้ชอบเรา
อ่ะ มาว่ะนายนี่ขายเก่งจริงมาว่ะ
เราไม่ได้ขายเราก็แค่พูดเสนอแนะให้ฟังเฉย
เราเราเรา ไม่นายแบบมีช่อง YouTube ปะอะไรแบบนี้ปะ
ๆเหมือนใช่ไหมเหมือน
เหมือนเลยนายคุยเก่งมาก
เราไม่ได้คุยเก่งหรอกเราพูดมาก ใช่
มาว่ะ
มัน มันเหมือน YouTube ไปเฉยเหมือนก็แบบว่าเก้าองเก้าอี้อะไรเงี้ยแบบว่า
นะนะ
ไฟอะไรเงี้ยใช่ปะล่ะมันก็เหมือนเฉยๆจริงๆจริงๆ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย นายจริงปะเนี่ย เฮ้ย
เธอระแวงเหรอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเราไปอยู่ใน YouTube อะไรอย่างงี้นะไม่เอานะ
บ้าเราไม่ได้ทำ
บ้า
ทำยังทำไม่เป็นเลยเราไม่ชอบแบบว่า
ตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย
เราเราขี้เขินอ่ะ
อ่า
ใช
เขินเหรอ
่
เขินมากมาก
มาก
เฮ้ย
หมายถึงเขินแบบว่าเห็นหน้าตัวเองอะไรเงี้ย หน่อย
เออนี่นายนายจบม หกยังอ่ะ
เราอยู่อ่าเราอยู่ปวชปวชสาม
อ่าเด็กช่างเอ้ยสายอาชีพ
ใช่ ใช่เด็กช่างเด็กช่าง
เด็กช่างว่าและทรงนี้ต้องเด็กช่าง
ช่างยนต์อ่ะเราว่าจะเอาหวีไปฟาดไอ้พวกนู้นอยู่อะ
เดี๋ยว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 
หมั่นไส้มัน
เฮ้ยงั้นนายก็แบบว่าเขาเรียกนะซ่อมอะไรพวกนี้ซ่อมแบบมอไซค์รถยนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ไม่ซ่อมรีโมทแอร์เนี่ยแหละซ่อมรีโมททีวีทั่วไปเนี่ยแหละ
เออช่างมันเถอะเอาเมื่อกี้เราพูดอะไรไม่รู้
เราเล่นเราไม่ใช่เราไม่ใช่เด็กช่างเราเป็นเราเรียนคอม
เด็กอะไรนะ
เรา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 เรียนคอมเรียนคอมแผนกคอม
อ่าเรียนคอมซ่อมคอมอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบพวกแบบโปรแกรม
อืมส่วนใหญ่จะเน้นไปทางโปรแกรมอ่ะเราเรียนไอ้นี่ไงคอมธุรกิจ
อืม
หนุ่มธุรกิจ
หนุ่มธุรกิจมาว่ะ
ใช่
ลงทุนไหมลงทุน
เราเป็นหนุ่ม เราเป็นหนุ่มธุรกิจด้วยเธอ เนี่ยเราใส่แว่นเนี้ยเล่นหุ้นมาโดยตลอดหุ้นพุ่งทะยานเลยบอกให้ถ้าเราใส่แว่นอะ เรียนมนุษยศาสตร์อ่ะ
ใช่ใช่เรียนมนุษย์เรียนมนุษย์
เป็นไง เราเก่งตั้งแต่ตั้งแต่อะไรวะ ตั้งแต่เออตั้งแต่เกาหลีเกาหลี
มาว่ะเฮ้ย
เธอต้องเรียนภาษาเกาหลีแน่นอนใช่ไหม
ใช่
เธอจะไปถึงฝั่งฝันให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราจะต้องไปเกาหลีให้ได้
เราก็จะไปเหมือนกันเราก็จะไปศัลยกรรมให้หน้าเหมือนไอ้คนข้างหลังนี่แหละ
มาเดี๋ยวเราไปเป็นล่ามให้
เออเธอเป็นล่ามให้เราเธอคุยกับหมอให้เราหน่อยบอกว่าชีโบชีเบะเธอก็พูดพูดพูดจนจมูกเอาอะไรยังไงลูก
ได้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 เดี๋ยวเรา
ได้เออได้โอเค
เดี๋ยวเราคุยให้เออ
เธอเรียนจบ
ดิวดิว
เธอเรียนจบใช่ไหมเธอก็ไปทำงานที่นู่นก่อนเดี๋ยวเราตามไปทีหลังเราขอเก็บตังค์ก่อนสักสักแป๊บหนึ่ง
ใช่ อ่ะ ได้เจอกัน
ได้โอเค คือเราสอนกรรมเสร็จเนี่ยคือเราต้อง เอ่อมีอีกภารกิจหนึ่งด้วย
อะไร
คือเราต้องจีบเธอให้ติด
โอ้โหใหญ่หลวงมากนายใจเย็นๆก่อนไอ้เพื่อน
เนี่ยเรามีเป้าหมายชีวิตแล้วตอนแรกเรา เป้าหมายเรามืดมนมากตอนนี้เป้าหมายเราแบบว่ามีแสงสว่างขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
สงสัยไม่น่าได้แล้วมั้งเนี่ย คือตอนนี้เธอแบบว่า อกหักกับคนคุยเก่าเธอก็ไม่เปิดรับใครเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 
หล่อไหมไอ้นั่นน่ะหล่อไหม
ก็งั้นงั้นแหละ
งั้นงั้นเลย เรากับมันใครหล่อกัน
โอ้เป็นนายสิใช่ปะ
โอ้เธออยู่เป็นอีกแล้วเนี่ยเธออยู่เป็นเราถามผิดคนจริงๆว่ะ เราน่าจะถามคนอื่นที่ไม่ใช่เธอแบบว่าถามเพื่อนเธอก็ได้แบบเอารูปมาแนบสองรูปอย่างเงี้ยก็ถามว่าใครชอบเอ้ยไม่ใช่ใครชอบเอ่อใครหล่อกันอะไรก็ว่าไป
เอ้ยเรามันอยู่เป็นเห็นปะ
เธออวยอ่ะเธออวยอ่ะ
ใช่ไหม เอ้ยไม่เราก็ต้องอวยอวยเพื่อนด้วยกันใช่ไหม
เราเชื่อเธอได้ เรารู้สึกเบอร์เบอร์ไงไม่รู้เนี่ยยิ่งดึกยิ่งเบลอเลย
ปกติของคนนอนดึกอุ้ยแต่ว่ามันตีหนึ่งแล้วนะ
หรอ เราไอ้เนี่ยเบอร์เบอร์แบบเบอร์แบบว่ารักแถบแบบว่ารักเธออะไรเงี้ย
ฮันนะ
ครับครับ
พาพา
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เธอล้างไปเถอะ
ปกติจีบหญิงแบบนี้เหรอ
เปล่าเราไม่เคยจีบหญิง
จริงเหรอเฮ้ย
ใช่ เราชิงชิงจีบเธอคนแรกเลยแหละ
นายดูแพรวพราว มันนะ
เธอไม่เชื่อหรอกใช่ไหมล่ะ
ใช่ไงว่าเขาไว้หนวดเหมือนนายเลยนะ
เรามีหนวดด้วยเหรอเนี่ยเธอ
มี เราก็มีดูดิอยากไปเลเซอร์เหมือนกัน
เฮ้ยเรามีหนวดว่ะ
นี่ไงไม่เห็นเหรอหนวดไง
เฮ้ยจะตายเธอมีหนวดอ่ะ
ใช่ปะอยากไปเลเซอร์ออกอ่ะมันดูเหมือนผู้ชายเลย
ไม่เหมือน
เหมียน
ดูดูเหมือนดูเหมือนคนน่ารักมากกว่าน่ะ
ฮะฮันนะ
ครับ เวลาเราแบบว่า เล่นอะไรที่แบบว่า เคาะสนิมหน่อยแบบว่าเธอเหมือนแบบว่า อย่ามายุ่งกับกูอะไรเงี้ยยังไงไม่รู้อะ
อะไรนะ
เวลาเราเล่นแบบว่าเวลาคุยอะแบบว่ายังไงอะแบบเชิงเชิงหยอดอะเชิงหยอดอะเธอจะแบบว่า หนีหนีไงไม่รู้อะรู้สึกหนีอะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยกับมุกเท่าไหร่
อ๋อ
ใช
มันต้องจีบยังไงวะเนี่ยโอเคเธอเดี๋ยวเราก็ไปแล้วแหละโทรศัพท์ร้อนแล้วเนี่ย
่ หงอโอเคฝันดีนะ
ใช่ เธอจะนอนกี่โมงอะตีสี่ตีห้าหรือยังไง
น่าเราจะไปเหมือนกันเพราะว่าแบตแบต iPad มันหมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูหนังต่อ
ได้ได้โอเคโอเค
โชคดีนะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
น้องม่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับเอ่อพี่แฟร์
อุ้ย โอเคบาย
บ๊ายบาย